เธอเห็นใช่ไหมว่าฉันพีชีพนี้เพื่อใครอย่าเตรียมขึ้นอีกห้าเม็ดรอเลยเซตนี้เนี่ยฉันทำเพื่อพวกเธอนะ เกือบห้าร้อยบาทนะห้าร้อยบาทไทยนะ
แต่ว่าที่ที่น่าทานไม่แพ้ใครก็คือชุดของคนที่มากินวันเนี้ย <laughs>
อ่ะ มันเท่ขนาดเนี้ย
อ่า
ไม่เอาได้ไง ไม่เอาก็บ้าแล้ว
ขึ้น
ยังไงรบกวนงานเข้าได้เลยนะคะ เพราะว่าเงินหมดแล้ว นี่นะคะหน้าร้านบริเวณชั้นหนึ่ง เขาก็จะเขียนว่ามีคาเฟ่ อยู่ด้วย นี่ก็เป็นช็อป นี่นะคะ บริเวณร้านของเขา เดี๋ยวเราแอบไปดูหน้าตู้หน่อยว่ามีเค้กอะไรบ้าง โอ้ยน่ารักอ่ะ วันเกิดอยากได้แบบเนี้ย เอ้า เลยมาแล้ว น่ารักมากเค้ก ความพาเด็กมา ในคาเฟ่วิเวียนนะคะทุกคนมันมีทั้งของคาวแล้วก็ของหวาน ซึ่งพนักงานบอกว่า ถ้าเกิดอ่านเมนูแล้วแบบนึกไม่ออกว่าเป็นยังไงจะกินอะไรดีก็คือให้ไปดูใน Instagram ได้เลยนะ เบื้องหลังกว่าจะได้ อะไรที่มันน่ารัก ก็คือเอาให้เต็มที่
นะผู้ช่วยนะคะพี่วัน
ก็คือทุกอย่างต้องเต็มที่ค่ะ เฮ้ย เหนื่อยไหมคะชาวเน็ต เนี่ยฉันทำเพื่อพวกเธอนะ ก็คือจะรีวิวแล้วก็คือตามมากินได้เลย ฉันก็คือเตรียมพร้อมมา ใส่ข้อมือวิเวียนมา
กระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋าก็มี
นี่
ให้เขารู้ไปเลยว่าเราอ่ะตั้งใจมากินร้านเขาขนาดไหนเมื่อกี้ ฉันแตะไปแค่นิดเดียว อันนี้อร่อย ช็อกโกแลตปั่นเป็นโอริโอโรยข้างบน อันนี้อร่อยอ่ะอืมอันนี้อร่อยเลยชอบมาก เธอเห็นใช่ไหมว่าฉันพีชีพนี้เพื่อใครอย่าเตรียมขึ้นอีกห้าเม็ดรอเลยเซตนี้ เซตวันนี้อีกห้าเม็ดจุก
คือแพ้แพ้นมวัวนะแต่ทำเพื่อชาวเน็ตนะคะ
ๆใช่เขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลยนะ
เออ
คุณน้ำให้คุณน้ำอธิบายแล้วกันว่าอะไรเรียกว่าอะไรบ้างเพราะว่าดิฉันไม่รู้ดิฉันดูจากรูปในไอจีแล้วก็จิ้ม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 มาเลย
นะ เออ อ่าเห็นโลโก้ก็จัดมาเลยนะคะ อ่า
อ่ะให้คุณน้ำอธิบายว่าอะไรคืออะไรบ้าง
อันนี้นะคะก็จะเป็นกาแฟของทางร้านเขานะคะ วันนี้เราสั่งมาเป็นคาปูชิโน่แล้วก็ลาเต้นะคะ ส่วนของคุณโฟวันนี้กินพีชีพนะคะ เป็นช็อกโกแลตปั่น แล้วก็มีน้องหมีอยู่ข้างบนด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆว่าบานอฟฟี่นะคะ มีกล้วย ส่วนอันนี้เป็นอ่ารสมะม่วงนะคะ ตรงนี้เป็นสไตล์ของทางร้านเขา แล้วก็ทุกชิ้นของเขาก็จะมีโลโก้ของวิเวียนด้วยนะคะ เห็นไหมอู้น่าทานมากเลยนะคะ แต่ว่าที่ที่น่าทานไม่แพ้ใครก็คือชุดของคนที่มากินวันนี้ <laughs> อ่ะโชว์หน่อยได้ไหมคะ ของมุมนี้
อ่าอ่าเออ
<laughs>
เดี๋ยวเรา ชาวเน็ต ยีแก้วเนี้ย เกือบห้าร้อยบาทนะห้าร้อยบาทไทยนะถ้าเกิดกินน้ำแก้วละห้าร้อยบาทอันนี้ก็ว่าแพงนะสำหรับดิฉันก็ว่าแพง แล้วก็ยีกาแฟต่างๆสามร้อยกว่าบาทมึงเรากินโลโก้เขาอ่ะเอา get ปะเราอย่าไปคิดมากเรากินโลโก้ถือว่าเก๋ได้อยู่สามร้อยกว่าบาทเฮอันนี้ banana banoffee นะคะห้าร้อยแปดสิบแปดบาทมึงอันนี้กับอันเนี้ยราคาไม่ค่อยต่างกันแล้วอันเนี้ยราคาก็คือน่าจะพอๆกัน จานละประมาณเกือบหกร้อยบาทอะถ้าเอานะเธอได้กินโลโก้เขานะไม่ใช่ว่าหาคาเฟ่วิเวียนได้ง่ายๆนะ get ป้ะแล้วตอนนี้คนไทยกำลังอินกับวิเวียนมากๆบอกว่าคาเฟ่เนี่ยอยู่ชั้นสองส่วนชั้นหนึ่งเนี่ยเป็น shop ของเขาไหนๆมาแล้วเดี๋ยวจะพาไปดู shop เขาด้วยนะคะแต่ตอนนี้ขออนุญาตทานก่อนนะเพราะว่าถ่ายรีวิวให้พวกเธอดูเนี่ยเย็นหมดแล้วค่ะ เปล่าให้อาหารหมดแล้วชาวเน็ตหมดเพราะอะไรคะมันแพงค่ะ ก็เลยต้องกินให้หมดค่ะคือจริงๆแล้วเราสั่งกาแฟมาสองแก้วแต่บนเขาเอามาเบิ้ลอย่างละสองน่าจะสื่อสารผิดค่ะคนเนี้ย เจ๊พันก็คือรับบทไปเลยสองแก้วกรุบอันนี้จานนี้อร่อยจริงชาวเน็ต
นะทุกคนให้คะแนนเต็มเป็นอ่ามะม่วงอันนี้นะ
เออใช่ จานนี้ ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วมาฮ่องกงแล้วอยากจะมานะจานนี้สั่งเลยอีนี่ไม่ต้องสั่ง แล้วไปหาเมนูอื่นกินกันซะนะ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
อะช็อกโกแลตได้อยู่เหมือนเขามาช่วงนี้นะเดาเอาเมื่อกี้เหมือนเขาพูด ว่ายายหมี่เขาจะมาช่วงนี้แล้วนะคะ ก็กำลังจะลงไป ในส่วนของ shop ของเขาข้างล่างนะเดี๋ยวจะพาลงไปดูนะคะนี่ค่ะเราลงมาข้างล่างแล้ว ก็จะเจอกับ shop ของเขา ซึ่งถ้าเกิดใครมาจากข้างล่างเขาก็จะขึ้นชี้ขึ้นไปว่าคาเฟ่อยู่ข้างบนนะตอนแรกอยากได้ใบนี้มากคือ อุ๊ยเหมือนของฉัน น่ารักจัง น่ารักจัง ใส่คงจะอุ่นน่าดูตัวเนี้ยใครหนาวๆมาซื้อใส่นะอุ่นแน่นอน เครื่องประดับเต็มไปหมดจ้าชาวเน็ต ของโคตรเยอะที่นี่ ทั้งกระเป๋า ทั้งนาฬิกา ของเยอะมาก
You watch me under the light. So keep me in your sight. 'Cause I can do this all night.
สีชมพูน่ารักไหม
อืม
น่ารักกว่าจริงๆมันดู
หรอ
อันนี้ไปเลยถ้าสีแดงมันจะอันนี้กว่าไม่ชอบ
สีแดง
ไม่แดงว่ะยังไม่ทันได้ลองเลยทุกคน
ไม่แดงไม่มีแรงเดิน
ไม่มี
ชมพูเท่านั้น หรือสีดำ มันมีสีดำด้วยนะ
แต่ชมพูเข้ากับคุณ
เอาไปทาบดูก็ได้
เพราะว่าผมมันมันเป็นสีทอง
เออใช่ใช่ผมมันอ่อน
แต่โฟอาจจะไม่ผอมทองตลอดไปนะ
ถ้าชุดเนี้ยชาวเน็ตก็ว่าสีดำแหละ
เออเออชุดนี้มัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองถ่ายรูปดู
อันไหนหันมาสิคะ
มันเท่ขนาดเนี้ย
อ่า
ไม่เอาได้ไง ไม่เอาก็บ้าแล้ว
ขึ้นไปหนีบข้างบน
เอาเลย จะไปคิดทำไม ราคายังไม่รู้ด้วยกี่บาท เอา
ไม่ก็สีมันมันไม่ได้อยู่กับสีทองมันก็น่ารัก
สีเงินอยู่กับผมทองก็ได้
แต่ได้
เนี่ยพอเราแบบ ไม่ติดคอมาก อันนี้ก็ยังได้อยู่นะ
จัดไปครับ เด็กเก็บเองครับ
ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนดู YouTube อยู่ ยังไงรบกวนงานเข้าได้เลยนะคะ เพราะว่าเงินหมดแล้ว ก็สวยเนาะสวยไหม มันมีอันนี้เป็นสีดำด้วยนะ เนี่ยอันนี้น่ารักมาก
เท่านี้เท่าไหร่วะแพงปะ
อันไหนน่ารัก
เฮ้ยสองพันหนึ่งก็ได้อยู่นะ
ก็ไม่ถึงหมื่นหรอก
เออ
ก็สีนั้นแหละ
คนละผืนปะล่ะ
ซื้อเหมือนกันทำไมลูกหายแล้วมั้งน่ะ
คนละผืนกูไม่ได้เอาแบบมึงจะบ้าหรือเปล่า
โอ้ อะ
แต่เราชอบอันนี้ เออเรานี่นะวิเวียนอยู่ที่ Causeway Bay นะคะทุกคน มา ก็มาตามกันได้เลย
เดี๋ยวเราต้องพาน้ำกลับเมืองไทยแล้วแหละ
พาไปเป็นคนถ่ายให้หน่อยได้ไหม
ขายดีดี
เออถ่ายคลิปดีดีนะ เราเรารสชาติทุกรสชาติไงคะมันก็จะมีข้อแตกต่างอะไรอย่าง
ชิม อยากให้เจ้าวันชิมหลาย
อ๋อ
เงี้ย
อ๋อ
จริงๆมันไม่ผิดนะ
<laughs> หนังก็ก็กินเบิ้ลกันไปเลย